สวัสดีค่ะ Ban Som Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เวลาประมาณ 3 ทุ่ม เรามาแนะนำร้านขนมหวานช้างม่อยนะคะ ร้านดังในเมืองเชียงใหม่นะคะ ที่มีคนกินเยอะมากนะคะ เปิดตอนช่วงเย็น แล้วก็ถึงดึกเลยนะคะ ถึงเที่ยงคืนเลย ขนมก็จะเป็นมีราคาให้เลือกใส่ 3 อย่าง 4 อย่าง 5 อย่าง 6 อย่างนะคะ ราคาก็เริ่มที่ 35 บาท เป็นต้นไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งอะไรนะคะ เราก็มาบอกคนขายค่ะ แบบนี้อย่างเมื่อกี้ที่เราสั่งนะคะ เราก็เป็นอย่างเช่นทับทิมกรอบนะคะ เผือก ลอดช่อง หรือกี่อย่างก็ได้นะคะ ที่แล้วแต่เราอยากทานนะคะ เราก็ให้เขาใส่น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เป็นป้ายที่ลูกค้ามาเขียนนะคะ มีแขกมาก็มาขอกระดาษแล้วก็เขียนแปะต่อไปได้นะคะ ทั้งดาราทั้งนักศึกษาทั้งนักท่องเที่ยวนะคะ เสร็จแล้วก็เขาก็จะไปใส่น้ำแข็งให้นะคะ คนโต๊ะสุดท้ายข้างในสุดแล้วก็คิดเงินนะคะ ทำเลก็จะอยู่บนถนนช้างม่อยนะคะ เป็นถนนวันเวย์นะคะ อยู่ด้านขวามือค่ะ ที่จะวิ่งตรงไปกาดวโรรสนะคะ ถ้าเรามาจากท่าแพ ถนนท่าแพนะคะ เลี้ยวซ้ายถนนช้างม่อยมานะคะ อยู่ริมถนนเลย ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาก็จอดที่ข้างๆถนนได้เลยนะคะ แล้วก็โต๊ะก็จะมี2คูหานะคะ คูหาที่1และ2 สามารถเลือกนั่งได้นะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟนะ พร้อมน้ำชานะคะขนมที่เราสั่งมาเสิร์ฟแล้วนะคะ จะเป็นใส่ 3-4 อย่างนะคะ เราจะเน้นกินทับทิมกรอบนะคะ น้ำกะทิ น้ำแข็งค่ะ แล้วแต่จะใส่แคนตาลูปก็ได้นะคะ เผือกเป็นก้อน มะพร้าวแก้วก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ลองมาชิมดูนะคะแล้วก็จะมีคนมาเก็บตังค์ตามโต๊ะเลยนะคะ เขาก็จะเอากระดาษมาเขียนนะคะ ว่าเราสั่งไปกี่อย่างนะคะ เป็นราคาของเรา 45 บาทนะคะ สั่งไป 4 อย่างนะคะ เราก็จะเดินไปจ่ายตังค์ที่ห้องข้างๆค่ะ เราเอาบิลใบนี้ค่ะ ไปจ่ายตังค์นะคะ ใหม่ ลองแวะมาทานดูนะคะ ชื่อร้านขนมหวานช้างม่อย เดี๋ยวส่งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านส้มด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ